แกให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
นี่ไง
แกให้ลูกหน่อยได้ไหม ป้อนนั่งป้อนนั่ง
ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ป้อนนั่งในวิดีโอ
ได้ได้แป๊บหนึ่ง
เอาตอนนี้เลย
What are you guys talking about?
Nothing.
Okay.
He said kill for her.
Oh,
มือต้องเย็น
She mean she lazy.
well, you're a good mom.
มือต้องเย็นเกินไป ทำไมเธอบอกอันไม่ดีให้ฉันอ่ะ
จิ้มก่อนเลย You want one too? How to eat shrimp peel?
<laughs> What? How to what?
How to eat shrimp peel?
Oh, peel and eat. Peel and eat. Peel and eat.
Peel
ไม่ตลกเลยมาก
Peel and eat.
Peel
Peel and eat.
Peel Peel and eat.
Peel and eat.
<laughs>
แม่
มันหนาวฉันไปหลับบอกแล้วอ้าแกมายุ่งกับของฉันเปรี้ยวละเอียดเปรี้ยวละเอียดเด้อ
<laughs> You're ridiculous.
น้ำมันนี้อร่อยพอเธอไม่อร่อยเหรอ
Last shrimp. Who's gonna have it?